คุณผู้ชมคะนับว่าเป็นการสิ้นสุดลงสำหรับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่เลือกกันมาตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดและระดับประเทศค่ะ เพื่อที่จะผ่านเข้ามายังด่านสุดท้าย เป็นสมาชิกวุฒิสภาชุดที่ สิบสาม ของไทย สองร้อย คนนะคะ ที่เข้ามาทำหน้าที่แทนคนไทยในหลากหลายกลุ่มความรู้ความสามารถ
ผู้สมัครสวจากทั่วประเทศจำนวน สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คน พร้อมทั้งกลุ่มผู้ติดตามผู้สังเกตการณ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจและสื่อมวลชน ปักหลักติดตามการเลือกสวระดับประเทศ ซึ่งใช้เวลารวม สิบแปด ชั่วโมง ภายใต้การทำงานของเจ้าหน้าที่กกต.ที่ระดมสรรพกำลังจากทั่วประเทศ เพื่อให้การเลือกสวในครั้งนี้เป็นไปด้วยความโปร่งใสสุจริตและเที่ยงธรรม
เรามีภารกิจสามภารกิจอยู่แล้วนะครับภารกิจเราเนี่ยรักษาความสงบรักษาความปลอดภัยแล้วก็ หากมี การกระทำความผิดนะครับแต่ขณะนี้ยังไม่มีถ้าเรื่องเดิมก็มีอยู่ประมาณสัก สี่ห้าเรื่องด้วยกันนะครับสบายใจได้นะครับว่าตำรวจเรารักษาความปลอดภัยเต็มที่ท่านผู้บัญชาการมาด้วยตนเองนะครับสำคัญกว่านั้นครับเราวางตัวเป็นกลางนะครับ
ขณะที่การเลือกกันเองเกิดขึ้นครั้งแรก กกต.ได้นำกระบวนการที่ใช้ให้ผู้สมัครคัดกรองกันเอง และสับเปลี่ยนกลุ่ม เพื่อลดกรณีจัดตั้ง และให้การเลือกเป็นไปอย่างอิสระได้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ ในสาขาอาชีพนั้นๆอย่างหลากหลาย เพื่อเข้าไปทำหน้าที่ในสภาสูง เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนรวมทั้งการกลั่นกรองกฎหมาย และเป็นเสียงส่วนหนึ่งในการเลือกผู้บริหารประเทศต่อไป
ขอขอบคุณทางผู้มีสิทธิ์เลือกทุกท่านนะครับที่ ได้ให้ความร่วมมือในการ เลือกเป็นไปด้วยดีในสถานที่ประชุมนะครับมีผู้สังเกตการณ์ซึ่งมาจากทั้งทูตานุทูตองค์การระหว่างประเทศอีกส่วนหนึ่งเพื่อดู สอดส่องดูแลว่าเจ้าหน้าที่ของเราหรือ ส่วนมากจะเป็นว่าเจ้าหน้าที่ของเราปฏิบัติตาม ระเบียบหรือกฎหมายหรือไม่ในการเลือกในครั้งนี้ มีผู้สมัครด้วยกันเอง ถือว่าท่านเป็นผู้สังเกตการณ์อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งท่านต้องรักษาสิทธิ์ของท่านแล้วก็มีกล้องวงจรปิดเพื่อบันทึกเหตุการณ์ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ตอนที่เปิดหีบขาน คะแนนนะครับ ผมก็ติ๊กไปตามเสียงขาน ดูไกล ไกลจอที่พนักงานเจ้าหน้าที่ขีดนะครับได้สิบสามครั้งแต่ผลปรากฏว่าปิดหีบแล้วเรามาดูคะแนนนับคะแนนได้ สิบเอ็ด คะแนน มันขัดกับ
ขณะที่ประธานการเลือกสวระดับประเทศกล่าวขออภัย
ตอนที่ผมได้ยิน ตอนที่ขาน
กรณีที่กกต.ใช้เวลาค่อนข้างยาวนาน เนื่องจากเป็นการโหวตโดยการเขียนหมายเลขผู้สมัครจำนวน สิบ หมายเลขในรอบที่หนึ่ง ที่ต้องไม่ซ้ำกัน ผู้ขานคะแนนจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังในการขานคะแนน และทวนซ้ำทั้ง สิบ หมายเลขอย่างละเอียดรอบคอบ จึงทำให้การเลือกกันเองในรอบแรกใช้เวลาค่อนข้างนาน
อย่างแรกก็ขอประทานอภัยกับทาง ผู้เลือกนะครับที่ต้องใช้เวลาแล้วก็เลยเวลารับประทานอาหาร กลางวันมาพอสมควร อาจจะใช้เวลานานในการขานคะแนนด้วยสถานที่เลือกมันติดกันจึงต้องขานคะแนนให้ช้าแล้วก็ให้เกิดความชัดเจนและด้วยปริมาณงานปริมาณที่ต้องอ่านบัตรหนึ่งบัตรนี่ต้องอ่านสิบครั้ง เพราะผู้มีสิทธิ์เลือก เลือกได้ไม่เกินสิบ อัดบัตรหนึ่งอ่านสิบครั้ง ขีดสิบครั้ง ใช้เวลาพอสมควรทำให้เลยเวลาตามที่ประมาณการมาไว้พอสมควร
และในส่วนของการเลือกในรอบที่สองเป็นการเลือกกลุ่มอื่นๆที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาจากรอบที่หนึ่งโดยทางกกต.ให้เวลาผู้สมัครได้ศึกษาข้อมูลประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะทำการโหวตด้วยการเขียนหมายเลขห้าหมายเลขอีกครั้งและทำการนับคะแนน
การทักท้วงทุกครั้ง สำนักงานจะให้ใบทักท้วงไว้ถ้าท่านไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยท่านอาจจะไปใช้สิทธิ์ทางช่องทางอื่นหลังจากวันนี้ได้เพราะว่าในกระบวนการเลือกได้ผ่านพ้น ชั้นที่ท่านทักท้วงมาแล้วท่านต้องไปใช้สิทธิ์ทางทางที่ช่องทาง ตามที่กฎหมายให้ท่านนะครับนี่ก็คือภาพรวมโดยโดยรวมครับท่านครับ
กระทั่งสิ้นสุดการเลือกสวระดับประเทศโดยใช้เวลารวม สิบแปด ชั่วโมง แม้จะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานแต่ทางกกต.เชื่อมั่นในกระบวนการที่สุจริตเที่ยงธรรม จนได้หน้าตาสวชุดใหม่ที่ทางกกต.จะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนประกาศรับรองต่อไป ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน